สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องราวของธรรมะจากหนังสือโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญของท่านเยลโลแมนนะคะ เป็นบางช่วงบางตอนในหนังสือนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของความสุขค่ะ ความสุข ขึ้นอยู่กับสิ่งไหนกันแน่ เงิน เวลา ความรัก หรือความสุขของคนที่เรารัก บางคนมีเงินทองมหาศาล แต่ความสุขก็มิได้มหาศาลดังเงินทอง บางคนประสบความสำเร็จถึงยอด แต่ก็มิได้สำเร็จเรื่องความสุขด้วย ความสุขไม่ใช่ของแพง ความสุขเป็นของที่หาได้ง่ายรอบตัวเรา เพียงเราชะลอชีวิตให้ช้าลงหน่อย และสังเกตสองข้างทางรอบตัวเราให้เยอะขึ้น แล้วเราจะมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน เราจะเห็นความไม่ธรรมดาในสิ่งที่ธรรมดา กลิ่นของความสุขผ่านเข้ามาในชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าตอนที่ผ่านมา เราจะมองเห็นและพร้อมที่จะรับไหม กระแสธารแห่งความสุขยังคงหลั่งไหลอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะตักตวงขึ้นมาหรือเปล่า ความสุขก็เหมือนโอกาส ที่จะวิ่งเข้าหาคนที่เตรียมพร้อมเท่านั้น ก็มาส่งเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ